สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมา ทำการปรับปรับ preload นะฮะ ใช่เพราะว่า ตอนซื้อมาเนี่ย ค่าโรงงานเขาตั้งมา ยี่สิบห้าจุดห้า นะฮะ แต่ว่าผมทะลึ่งไปเอาอีกห้ามิลนะฮะ ผลก็คือโชครู้สึกแข็งนะครับ คือนั่งสองคนก็ยังไม่นิ่ม วันนี้ก็เลยจะมาหมุนตัวเนี้ยปรับตัวเนี้ย ขึ้นให้เป็นค่า standard ก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า นะ โอเคเดี๋ยว ขอเวลาปรับก่อนแล้วจะเรามาดูว่ามันจะดีขึ้นไหมหรือว่ามันแย่กว่าเดิมหรือยังไง ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็จะมีเนี่ยสองอย่างนี้นะฮะ ก็คือจะมีแถมมาให้ในกล่องของโชคอยู่แล้วนะฮะก็คือหกเหลี่ยม ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะฮะ ที่เอาไว้ขันนะฮะมันจะมีน็อตสกรูอยู่ เนี่ยดำๆอย่างเงี้ย เอาไอ้เนี่ยเข้าไป คือแบบแล้วก็คลายน็อตออกพอคลายน็อตออกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้เหล็กตัวเนี้ย เสียบเพื่อในการปรับตั้งค่านะครับ และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือสายรัดฮะหรือว่าเป็นตลับเมตรก็ได้แต่ว่าผมเอาสายรัดมาสะดวกกว่านะฮะ ไปขอเวลาก่อนเพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมาด้วย ตอนนี้ก็ได้ปรับตั้งเสร็จแล้วนะฮะจะสังเกตได้ว่า ตรงเนี้ย มัน คือสตัดตัวเนี้ยจะขยับขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็คือตอนนี้ ค่า preload อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ ค่า rebound นะครับ จะปรับอยู่ที่ สิบห้า คลิกนะฮะทั้งสองฝั่งเท่ากัน ถ้าใครแบบจะใส่โชคนะฮะถ้าแบบถ้าไม่มีเพื่อนช่วย เนี่ยมันจะมีสกรูอยู่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นู่นนะ เห็นหัวน็อตอยู่เงาเงา แต่แถวเนี่ยแถวนั้นนะฮะก็คือถ้าถอดออกปุ๊บเนี่ย เนี่ยอยู่แถวตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยสกรู ก็คือถ้าถอดออกปุ๊บมันจะง้างตัวเนี้ยออกมาได้เยอะนะฮะ แล้วเวลาถอดน็อตตรงหัวโชคเนี่ยมันจะดึงออกมาง่ายนะครับผมเพราะว่า คือมันง้างออกมาได้เยอะน็อตมันก็เลยออกมาง่ายแต่ว่าตอนผมทำผมไม่ได้ถอดนะ ผมง้างออกมาเลยค่อนข้างยากนะครับถ้าทำคนเดียวไม่ได้แน่ๆถ้าถึงได้ก็อาจจะแบบ มีหงุดหงิดบ้างอะ ฮะ โอเคครับตอนนี้ก็ปรับเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปลอง feel ดูอีกทีนึงว่าจะถูกใจหรือเปล่า
I've been watching you with dark eyes every night. Counting up your sins, I keep a list and checking it twice. I know where you've been, I smell the sin and you're looking nice. You can't bury, you can't bury me. You don't love or not, I'm still broken in the gutter. It's just me on my side, but I leave you with the shudder.
เติมพลังเสร็จแล้ว เดินทางต่อได้นะ แดดมันช่างร้อนซะเหลือเกิน ไปฮะเดินทางต่อ ของกินเยอะดีครับแถวนี้ก็เลยตัดสินใจลองแวะดูสักปั๊มไปสักที่ ก็โอเคฮะ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ไม่ต้องปรุงฮะร้านก๋วยเตี๋ยวต่อปากฮะ แต่อากาศโอ้โหสุดยอดมาก ไปครับเดี๋ยวไป จุดจอดอะไรวะเรียกอะไรไปจอด จุดที่สองก็เป็นวงเวียนพระนเรศวรจังหวัดปราจีนนะ ก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปเขาใหญ่นะครับผม ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าบ่ายๆนะ ไปครับเดินทางต่อ
I got goals, you don't wanna go. I got goals, you don't wanna know. I, I got goals.
อาร์ เอส วี โฟร์ สีแดงยังแจ่มเลยนะครับ ท่อ อี อาร์ ก็สวยเหมือนกันนะ อาร์ เอส วี โฟร์ สีแดง โอ้โหเตะตานะ เสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหมาเป็นลูกๆ ก็ โอเค อืม ที่นี่เป็นเขาใหญ่ ข้างหน้ามีปั๊มไหมวะ ข้างหน้าจะมีปั๊มไหมวะ จริงๆเราต้องไปทางนี้นะ
ไปทางนี้
เนี่ยต้องไปทางนี้แต่ว่ามีปั๊มหรือเปล่าวะ
ทางไหน
เนี่ยทางเนี้ย
เหรอ
อืม อ่าปรับปรับต้องใช้กรุ๊ปโอเค
เริ่ม
อืม จะไปทางทางนี้อ่ะเออ ถึงด่านแล้วเหรอว่าจะเติมน้ำมันก่อนตรงเนี้ย จะได้อยู่ ปั๊มน้ำมันเลี้ยวซ้ายสี่กิโล เขาบอกปั๊มน้ำมันเลี้ยวซ้ายสี่กิโล ไปดูไหมหรือว่าจะขึ้นก่อน
ไปเอาไปดูข้างในมีอะไรขายไหม
ไม่มี
ก็ดู ก็มีอะไรขาย
เอาแต่ถามร้านนี้ดิ ถามสิ โทษครับเออด้านในมีของขายไหมครับ ด้านในใช่ไหมฮะ ครับผมขอบคุณครับ โอเคครับถึงแล้วนะ อากาศก็เย็นสบายดี เย็นกว่า แถวๆ ตอนที่กินข้าว
ขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ ticket มาแล้วนะครับ ticket ร้อยสิบบาทนะครับ สำหรับขึ้นอุทยานนะ ไม่รู้ว่ามีค่ารถหรือเปล่าแต่น่าจะรวมนะ ไปนี่แหละ โอเค ครับเข้าสู่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะ จี พี เอส ดูได้อยู่ใช่ไหม จี พี เอส ดูได้อยู่ใช่ไหม ถ่ายรูปแถวนี้เปล่า มีที่จอดตรงนั้น
ไม่ดีเหรอ ไปก็ได้
ไปไหนอ่ะ
นะ
เนาะ เออเดี๋ยว ลองเข้าไปดูน้ำตกเหวนรกนะ กลับรถก่อน โอ้ฟรัง อ่า อย่างนี้เลย มีพีพีฟอร์ซ่าจอดเฮ้ยจอดไม่ได้ไปทางนู้นดีกว่า
ค่ะเรากำลังจะเดินเข้าไปอะไรนะ
ตกแล้ว
น้ำตกเหวนรก ทางเดินช่างน่ากลัว ขอโทษนะคะ เดินเข้าไปอีกไกลไหมคะ
มากค่ะ
อ๋อ
เราไป <laughs> แต่ว่าสนุกเราไปดูค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
โอ้โห เพื่อนร่วมทางบอกไกลมาก <laughs> เราจะไปต่อไหม
รู้สึกว่าตอนขึ้นจะลำบากนะ
เดินไปเรื่อย
รู้สึกเหมือนขาลอยๆยังไงไม่รู้
ๆรูปด้วยนะครับ น่ากลัวมาก โอ้ย อุ้ยเหมือนอีแค่เลยนะครับ แถมแถม
วันนี้เราได้เดินทางกลับแล้วนะ เพราะว่า มันลงไปอีกค่อนข้างลึกอะ แล้วฝนเหมือนจะตกด้วย เลยตัดสินใจเดินกลับนะ แล้วตอนเนี้ยฝนลงเม็ดแล้วด้วย ไปโอเค เดี๋ยวไป เจอกันที่รถนะว่าฝนลงมาแล้ว คือพี่ๆสามร้อยห้าสิบเขาเลี้ยวซ้ายนะเราต้องซ้ายตามเขา ไปพักที่อุทยานก่อนเหรอ ไม่มี แต่ไม่พี่เสื้อขาวคนนั้นเขากลับไปพักอ่ะ ถ้าเราลุยไปเราเปียกแน่ กลับใช่ไหม หรือว่าหิวน้ำแล้วไปงั้นเปียกไปเลย ใช้ความระมัดระวังนะ เพราะว่า ฝนตกลื่น
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.